อร่อยติดขอบ ช๊อบชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเอเรงข่าวครับ รายการที่นำมาประเด็นฟุตบอลมาขยี้มาขยายมาเขย่ามาพูดคุย และวิเคราะห์ร่วมกับคุณผู้ชมทุกคนนี่เองนะครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ กับเกมเอฟเอคัพเมื่อคืนที่ผ่านมาระหว่างเลสเตอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นทางฝั่งจิ้งจอกสยามครับที่เอาชนะไปได้ 3-1 แบบสวยสดหมดจดงดงามเลย ก็ต้องบอกว่าเล่นดีกว่ายูไนเต็ดชัดเจนนะครับตลอด 90 นาทีทำให้พวกเขาเนี่ยทะลุเข้ารอบเอฟเอคัพไปเจอกับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันในรอบ 4 ทีมสุดท้ายครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเรื่องราวหลังเกมนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างวิเคราะห์เกมนี้ไปพร้อมๆกัน เริ่มกันที่ประเด็นแรกครับ 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีม แมนยู rotation เล็กน้อยนะครับ line up 4-2-3-1 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผู้รักษาประตูเป็นดีนเอเดอร์สันกองหลังครับแบ็คขวามีอารอน วานบิซาก้าแบ็คซ้ายเป็นอเล็กซ์เตเลสครับเซนเตอร์เป็นแม็กกวาจับคู่กับลินเดเลิฟเห็นว่ามีการ rotation ตำแหน่งแบ็คซ้ายนะครับพักลุคชอไปกองกลางครับเฟร็ดยังคู่กับมาติชครับส่วนวันนี้พักบรูโน่แฟร์นันด์และส่งดอนนี่ฟาลาเบกลงมาแทนครับกองหน้าเนี่ยนะครับมีปีกซ้ายเป็นปอลบ็อกบาปีกขวาเป็นเมสันกรีนวูดและหน้าเป้าเป็นอัลตอรีมาซิยาวครับก็มีการ rotation นักเตะอยู่บ้างนะครับแต่ก็ยังจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับส่วนฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ครับถึงแม้จะเป็นเกมเอฟเอครับแต่ว่าตัวจริงนี่ลงกันแน่นเอียดเลยครับมาระบบ 3-4-1-2 ครับผู้รักษาประตูแคสเปอร์ชูไมเคิลกองหลังเวสลีย์โฟฟาน่าจอห์นนี่อีแวนและโซยนคูวิงแบ็กซ้ายเป็นคาสซันเย่วิงแบ็กขวามาร์คอัลไบรตันครับกองกลางยูริสเตลมองจับคู่เอ็นดีโดยมีไอโยเซเปเรสยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับกองหน้าเป็นเจมี่วาร์ดี้จับคู่กับอีเคียนาโชครับก็เน้นแพ็กเกมแดนกลางให้แน่นๆนะครับถือว่าเป็นหมากที่ยอดเยี่ยมแล้วก็การใช้กองหน้าคู่ประสานงานทำชิ่งกันเนี่ยทำให้น่าจะกดดันแนวรับของยูไนเต็ดได้ดีเลยครับเอาละครับมาที่ประเด็นต่อไปครับ recap 90 นาทีนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเอาจริงๆถ้าจะสรุปตลอดทั้งเกมนะครับก็ต้องบอกว่าเลสเตอร์ซิตี้นั้นเล่นได้ดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไม่ว่าจะเป็นการ pressing ใส่ไปให้ยูไนเต็ดได้ตั้งเกมการสวนกลับเร็วโดยใช้บอลทะลุช่องและเน้นโจมตีไปที่คู่เซนเตอร์ของยูไนเต็ดและแท็กติกอีกมากมายครับโดยเห็นชัดเจนว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่โรเจอร์เหนือกว่าโซชาไป1ขั้นในการวางแท็กติกนะครับกลับมาที่การ recap เกมกันหน่อยครับเริ่มเกมนี้จริงๆแล้วตอนแรกดูเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างจะยังดูเชิงกันอยู่ฮะกล้าๆกลัวๆผัดกันรุกผัดกันรับแต่พอสักพักเริ่มตั้งเกมได้เนี่ยก็เห็นว่าเป็นเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่ดูจะเล่นได้เป็นแบบแผนแล้วก็ตามแท็กติกที่พวกเขาวางเอาไว้ได้อย่างแนบแน่นแนบเนียนมีวินัยมากๆครับถึงแม้เลสเตอร์จะดูครองบอลน้อยกว่ายูไนเต็ดนะครับแต่นั่นเป็นแผนครับเป็นแท็กติกที่โรเจอร์วางมาเขาปล่อยให้ยูไนเต็ดได้ครองบอลและใส่ผู้เล่นแดนกลางคอยเข้าบีบให้ยูไนเต็ดได้ออกบอลถนัดถนีทำให้หลายครั้งครับยูไนเต็ดจ่ายบอลพลาดจ่ายบอลเสียง่ายๆและทำให้เลสเตอร์มีช่องที่จะโจมตีเร็วครับลูกออกนำ1-0ของเลสเตอร์ซิตี้ในนาที 24 ก็มาจากจังหวะการบีบ pressing ของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยจังหวะนั้นมันก็ไม่ได้บีบ press อะไรหนักๆมากนะฮะแต่ว่าเป็นความลนลานและผิดพลาดของ 2 ผู้เล่นครับก็คือแม็กควายและเฟร็ดนั่นเองครับแม็กควายเนี่ยตัดสินใจจ่ายให้เฟร็ดที่โดนตัวประกบตามติดๆเป็นเงาอยู่แล้วแต่ก็ยังฝืนจ่ายยัดเข้าไปให้ครับทำให้เฟร็ดไม่มีทางเลือกครับที่จะพลิกเล่นได้เจ้าตัวก็ต้องคืนหลังครับพอคืนหลังเนี่ยนะครับเฟร็ดก็ทำพลาดครับกะน้ำหนักในการจ่ายบอลเบาเกินไปทำให้โดนอีเฮนาโชฉกไปยิงได้แล้วก็เป็นจิ้งจอกสยามออกนำ 1-0 ครึ่งแรกสิ่งที่เห็นชัดเจนครับคือเฟร็ดสร้างความผิดพลาดบ่อยครั้งจ่ายบอลเสียง่ายๆและดูเหมือนเขาต้องแบกรับภาระทุกอย่างในแดนกลางของยูไนเต็ดเพราะมาติดเองเนี่ยแทบไม่มีบทบาทมาช่วยแบ่งเบาการครองบอลในแดนกลางเลยนะครับทำให้บริเวณกลางสนามเนี่ยเลสเตอร์ทำได้ดีมากแล้วก็คุมเกมได้อยู่หมัดทั้งเอ็นดีดีเตเลมองและเปเรสครับแต่ว่าครับยูไนเต็ดมาตีเสมอได้ในนาทีที่ 38 ครับจากจังหวะบุกที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ป็อกบาปาดบอลเข้าเขตโทษจากด้านซ้ายและฟานเดอเบกปล่อยหลอกให้กรีนวูดยิงตีเสมอ 1-1 ถือเป็นจังหวะการเข้าทำที่สวยงามครับและก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ 1-1 ครับครึ่งหลังยูไนเต็ดเนี่ยไม่เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับทั้งที่รูปเกมเนี่ยก็ถือว่าตกเป็นรองพอเริ่มครึ่งหลังมายิ่งชัดเจนหนักขึ้นเรื่อยๆครับเมื่อเลสเตอร์เป็นฝ่ายที่ครองบอลบุกใส่ยูไนเต็ดได้แบบน่ากลัววูบวาบและดูอันตรายมากกว่าครับซึ่งสุดท้ายนะครับเลสเตอร์ก็ไม่ได้ประตูขึ้นนำ2-1 จนได้จากจังหวะล่าตะลุยของเตเลมองส์ครับปัญหาเดิมๆเลยครับยูไนเต็ดครองบอลไม่ได้และโดนตัดบอลอยู่บ่อยครั้งจากนั้นในนาทีที่ 64 ครับแมนยูเปลี่ยนตัวทีเดียว4คนเลยครับโดยเปลี่ยนลุคชอว์แมทเทเวเนบรูโน่และคาวานี่ลงสนามแทนมาติชบ็อกบาฟาเดเบกและเตเลชการเปลี่ยนตัวเห็นผลชัดเจนขึ้นครับแมนยูดูดีขึ้นแบบทันตาเห็นครับทั้งการครองบอลจังหวะเข้าทำดูรวดเร็วแล้วก็เฉียบขาดขึ้นแต่ก็ยังไม่ดีพอนะครับจากนั้นเล่นไปเล่นมาเนี่ยสุดท้ายเข้าอีกรอบเดิมครับกลายเป็นเลสเตอร์ไล่บีบไล่บี้และเกมรุกของยูไนเต็ดเองก็ตื้อๆตันๆไปหมดจนมาโดนเลสเตอร์ยิงปิดกล่องนาทีที่ 78 จากลูกโหม่งของอีเฮียนาโชครับโดน 3-1 ยูไนเต็ดพยายามจะลุกขึ้นสู้เหมือนกันแต่ว่าโอ้โหเวลามันบีบครับสุดท้ายพ่ายแพ้แล้วตกรอบไปด้วยสกอร์1-3 ครับมาว่าที่ประเด็นต่อไปครับเรื่องของแท็กติกและอีเฮียนาโชครับนี่คือ 2 จุดเด่นของเลสเตอร์ในเกมเมื่อคืนชนะของเลสเตอร์ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแน่ๆนะครับแต่มันได้มาด้วยการเตรียมพร้อมทีมการวางแผนวางแท็กติกมาอย่างละเอียดและเล่นงานยูไนเต็ดแบบอยู่หมัดในเกมนี้สิ่งที่ต้องชมเลยนะครับก็คือแท็กติกของโรเจอร์ครับวันนี้สั่งให้ลูกทีมเล่น pressing ตลอด 90 นาทีแต่มันไม่ใช่การ pressing แบบเอาเป็นเอาตายนะครับพวกเขาจะเข้าบีบพื้นที่ตัวรุกของผู้เล่นยูไนเต็ดเมื่อมีการจ่ายบอลให้คนใดคนหนึ่งแล้วเลสเตอร์จะเข้าบีบเพื่อให้ผู้เล่นของยูไนเต็ดคนนั้นเนี่ยรับบอลได้ยากที่สุดหรือเล่นในจังหวะที่ 2 ได้ยากที่สุดทำให้พอแมนยูต่อบอลจากหลังขึ้นมาตรงกลางเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าพวกเขาโดนบีบแล้วก็จ่ายเสียอยู่บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นมาติชเฟร็ดฟาเดเบกหรือป็อกบาครับเฟร็ดเป็นคนที่พยายามลำเลียงบอลขึ้นหน้าครับแล้วพยายามวิ่งไปให้ทั่วเลยซึ่งก็ต้องบอกว่าพอวิ่งไปวิ่งมานะครับก็ถูกเลสเตอร์รุม2รุม3จ่ายบอลเสียง่ายๆหรือไม่ก็โดนแย่งบอลไปทำให้เลสเตอร์เนี่ยมีจังหวะได้สวนกลับได้แทงได้หลุดไปโจมตีในรอบยูไนเต็ดอยู่บ่อยครั้งจากการไล่บีบ pressing แดนกลางของยูไนเต็ดเนี่ยแหละครับชัยชนะในแดนกลางของเลสเตอร์เป็น key สำคัญมากๆนะครับในเกมนี้มันก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถกุมเกมไว้ได้แบบอยู่หมัดอีกหนึ่ง key สำคัญเลยครับก็ต้องให้เครดิตที่อีเฮียนาโชนั่นแหละครับที่เป็นคนทำ2ประตูซึ่งในเกมสำคัญแบบนี้เนี่ยเมื่อคุณมีโอกาสนะครับมันอาจจะมีแค่ 1-2 ครั้งคุณต้องเปลี่ยนมาเป็นประตูให้ได้ถ้าคุณเป็นกองหน้าที่ดีครับและอีเฮียนาโชทำสิ่งนั้นได้อีเฮียนาโชใช้โอกาสไม่เปลืองเลยนะครับแล้วก็คอยกดดันคู่เซนเตอร์ของยูไนเต็ดอยู่เสมอทั้งแม็กควายและเดเลฟเนี่ยต้องคอยพะวงกับอีเฮียนาโชอยู่ตลอดเวลาส่วนคู่หูแดนหน้าของเขาอย่างวาร์ดี้ก็เล่นได้ดีครับเพียงแต่ว่าไม่มีสกอร์เท่านั้นเองสถิติของอีเฮียนาโชครับจ่าย killer pass ไป 3 ครั้งยิง 2 ครั้งตรงกรอบ 2 ครั้งเป็น 2 ประตูและทำได้อีก1แอสซิสต์ครับตอนนี้ต้องถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นสุดๆของอีเฮียนาโชเลยครับเพราะว่ายิงได้ทั้งหมด 8 ประตูจาก 9 เกมหลังสุดรวมทุกรายการนี่คือสถิติแบบกองหน้าขนาดแท้ครับคุณไม่ต้องมีอะไรสวยหรูมากครับสิ่งที่ทีมต้องการจากคุณก็คือประตูเท่านั้นเอง มาดูข้อที่เป็นข้อเสียของยูไนเต็ดหน่อยดีกว่าครับปรากฏว่าตัวสำรองเนี่ยอาจจะยังทดแทนตัวจริงไม่ได้นะครับปัญหาที่มันสะท้อนออกมาชัดเจนแล้วก็ใหญ่ที่สุดในเกมนี้เลยก็คือพวกเขามีขนาดทีมที่ใหญ่ไม่พอครับและตัวสำรองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะทดแทนเหล่าแข้งตัวจริงได้ส่วนหนึ่งอาจต้องโทษโซชาที่จัดตัวประมาทไปนิดนึงครับแต่ก็จะบอกว่าโทษก็ไม่เต็มปากนะครับเพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยคุณไม่สามารถแบกผู้เล่นชุดใหญ่ 11 ตัวจริงลงเล่นได้ตลอดทุกเกมอยู่แล้วนะครับการพักบรูโน่ลุคชอและสกอตแม็กโทมิเน่นะครับมันก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่โซชาต้องแบกรับครับตำแหน่งเหล่านี้ถูกแทนที่ด้วยฟานเดอร์เบกเตเลสและมาติดซึ่งทั้ง3คนก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานทุกคนเลยนะครับตัวสำรองที่ได้รับโอกาสลงสนามเนี่ยนะครับต้องเรียกว่าสอบตกกันหมดเลยและยิ่งเป็นเกมสำคัญแบบนี้มันทำให้เห็นว่าพวกเขายังไม่สามารถทดแทนแข้งตัวจริงหลายๆคนได้เมื่อทีมขาดบรูโน่เกมรุกก็ตื้อตันนะครับในขณะที่แรดฟอร์ดเจ็บกลับซ้ายของยูไนเต็ดก็เงียบสุดๆไปเลยมาติดก็ช้าเกินไปครับโดยอายุที่มากขึ้นส่วนเตเลสเองเนี่ยไม่ได้รับโอกาสแต่วันนี้ก็ทำได้ไม่ดีพอขาดๆเกินทั้งเกมรับและเกมรุกเลยครับเห็นได้ชัดเลยครับว่าครึ่งหลังเนี่ยพอโซชาตัดสินใจเปลี่ยนตัว4คนเนี่ยมันทำให้ทีมดูดีขึ้นแบบชัดเจนถึงแม้ว่าสุดท้ายยูไนเต็ดจะแพ้และตกรอบนะครับแต่การเอานักเตะที่เป็นตัวจริงลงสนาม4คนมันเปลี่ยนรูปเกมได้แบบซึ่งหน้าเลยครับนี่เป็นปัญหาที่สะท้อนออกมาจากเกมนี้ของยูไนเต็ดนะครับและพวกเขาต้องคอยหาทางแก้ไขกันต่อไปครับว่าจะสร้างทีมให้มีความลึกมีความหลากหลายให้ผู้จัดการทีมได้เลือกจัดสรรทัพมากกว่านี้ยังไงได้บ้างแต่ณตอนนี้ถ้าพวกเขาจะหวังลุ้นแชมป์หลายถ้วยก็ต้องบอกว่ายากแล้วล่ะครับเพราะคิดภาพดูนะครับว่าถ้าบรูโน่เจ็บไปยาวๆอีกสักคนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นยังไงคุณลองตอบคำถามเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันดีไหมฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเกมเองเกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยนะครับกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงเย็นวันนี้ขอบคุณมากๆครับกับอาหารยอดคุณอร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ